สวัสดีท่านผู้ชม นี่วันนี้ หมูสามชั้นชิ้นใหญ่ๆพี่น้อง เดี๋ยวจะใช้จะมาหั่นแล้วสับหยาบๆนะ นี่หน่อไม้ หน่อไม้ที่จะใช้ สองอย่างเลยพี่น้องที่จะใช้สับแล้วแกง แล้วมันเหลืออยู่ แล้วก็ที่ทำซุปหน่อไม้ก็เหลืออยู่แล้วมาปนกันเดี๋ยวจะต้มกับใบยะนาง นี่ใบยะมังที่ใบยะนางที่จะใช้เก็บมาข้างบ้าน ปลอดสารพิษร้อยล้านเปอร์เซ็นต์พี่น้อง ใบอังลัก ขาดไม่ได้เลยนี่น้ำปลาร้า เดี๋ยวตำใบยะนางแล้วเอาไปต้มกับน้ำปลาร้า แล้วก็มาคั้นเอาน้ำ วันนี้จะมากินอยากกินหมกพี่น้อง หมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นใส่น้ำปลาร้าแซ่บๆเลยพี่น้อง นี่จะใช้ใช้พริกขี้หนูสดเลยอยากกินแบบแซ่บๆเลยเนี่ยพริกขี้หนูสด อันนี้ก็ข่าตะไคร้ใบข่าตะไคร้ หอมแดงกระเทียม เดี๋ยวมาตำกันพี่น้อง วันนี้อยากกินอะไรที่ว่าแซ่บๆแล้วจะใช้มาโขกนี่ก่อน โขกแล้วก็ เอาไปต้มกับน้ำปลาร้าแล้วเดี๋ยวมาคั้นเอาน้ำมัน แล้วมาหั่นเครื่องทำอะไรเตรียมให้เรียบร้อยกับพี่น้อง วันนี้อยากกินแซ่บๆหมกหน่อไม้ใส่น้ำปลาร้า โอ้ท่านผู้ชม น้ำปลาร้าจะใช้ หอมกรุ่นเลยพี่น้อง จะใช้ใช้ปลาร้าเป็นตัวนะแล้วมาต้มตำใบยะนางใส่ลงไปต้ม กับน้ำปลาร้าโอ้โห หอมมากเขาบอกเลย นัวๆเลยพี่น้องเลย หอมมาก เดี๋ยวจะมากรองเอาพี่น้อง กรองเอากากออกเอาแต่น้ำน้ำมัน ตอนนี้โนเลยขอบอก ปิดไฟไว้ก่อน จะใช้ก็จะทำให้นี่พี่น้อง ใช้หม้อนะจะใช้ไม่มีใบตองนึ่ง ต้นบ้านจะใช้ก็อยู่สูงเรือน เหลืออยู่ต้น อยู่สูงไม่สามารถจะขึ้นไปเอาได้ เนี่ย นี่น้ำพริกที่จะใช้ตำไว้ เนี่ยข่าตะไคร้มะ หอมแดงกระเทียมพริกขี้หนูสวนไม่พริกขี้หนูจินดาเนี่ย ตำไว้ นี่หมูสามชั้นที่จะใช้ซอยบางๆไว้นะ มาทำกันเลยพี่น้องใส่หมูไปเลย วันนี้อยากกินอาหารอีสานแซ่บๆพี่น้องเลย นี่พริก รับรองจัดแน่นอนเอาหมดไปเนี่ยหมดจะจัดแซ่บไปแล้วป่ะ นี่หน่อไม้ หน่อไม้ที่จะใช้ทำ สับแล้วต้มแกงมันเหลืออยู่หน่อยอย่างละหน่อยละหน่อยที่ทำไม่ อะไรอ่ะทุบหน่อไม้ก็เหลืออยู่อย่างละหน่อยเราจะใช้มาจับรวมไปเลย เดี๋ยวมาใส่กับใบยะนาง ใส่ไปก่อน ทำกินเองไม่ต้องไปอะไรเยอะเลยเนาะ โอ้โหเต็มหม้อเนี่ยแต่ใช้คิดว่าน้อย ใช้คิดว่าน้อยอ่ะเต็มหม้อเลยน้องไง พริกใส่ไปหมดเลยแซ่บๆ คิดว่าจะน้อยพี่น้องเลยเยอะนะเนี่ย นี่น้ำใบยะนางกองไปเลยพี่น้อง หอมมากเขาบอก ต้มปลาร้ากับใบยะนางรวมไปเลยทีเดียว เดี๋ยวดูก่อนว่าพอไม่พอไม่พอก็จะใช้น้ำล้างโอ้โห แซ่บเลยล่ะพี่น้องเลย อืมข้าวคั่ว ใครไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะจะใช้ใส่ก็ใช้ต้องการนัวพี่น้อง วันนี้กินห่อหมกหม้อกันไหมเนาะ จะใช้ ไม่อยากไปซีนตัดต้นกล้วยมันสูงเกินร่วงมาไม่คุ้มกัน ใส่เกลือนิดหน่อย ระวังน้ำปลาร้าเค็มอยู่แล้วพี่น้อง ปรุงรสเลย รสดี นี่น้ำตาลนิดหน่อยตาชัย นี่ผงชูรส ใส่ เยอะก็แซ่บเยอะพี่น้อง อืม ขอบอกเลยหอมกลุ่นเลย ใบแมงลัก เต็มหม้อเลยพี่น้องเอ้ย แต่ชายคิดว่าน้อยอันเนี้ย ใส่ใบแมงลักให้หมดเลยเดี๋ยวมันยุบ หอมใส่เยอะก็หอมพี่น้อง ใช้กลัวน้ำมันน้อยไปเดี๋ยวไปผัดเอ้ยเป็นนั่นแล้วมันแห้งใส่น้ำไปเยอะน่ะ ล้างหม้อปลาร้าใส่ลงไป โอ้โหหอมมากพี่น้องเขาบอก นัวเลยแหละ ต้องไฟอ่อนๆนะพี่น้องอย่าเปิดไฟแรง นี่ลูกโดด ตั้งไฟ จุดไฟเลยพี่น้อง เนี่ยแล้วปล่อยมันนะ เนี่ยพยายามคนพี่น้อง โอ้โหขอบอกเลยหอมกรุ่นเลย พยายามคนพยายามกลับมันให้มันสุกเดี๋ยวมาดูกันตอนสุกพี่น้อง มาดูกันเลยพี่น้อง โอ้โหหอมกรุ่นเลยเขาบอก โอ้โหนัวเลยพี่น้องเลย ให้ใครขอชิมหน่อย รสชาติเป็นไงบ้าง อืมอืม อืม อร่อยมากพี่น้อง อืมจะใช้ใส่ใบมะกรูดลงไปเลย นี่โหระพา โอ้โหอร่อย สมใจอยากตะชัยเลยอยากกินแซ่บๆอาหารอีสาน จัดไปซะหมกหน่อไม้พี่น้อง อืมจัดจ้านขอบอก โอ้โห มาเดี๋ยวจะใช้ตักใส่จานให้ปิดไฟโอ้โหอร่อยมากพี่น้องเลย นี่เป็นไงท่านผู้ชมน่ากินไหมล่ะ หมกหน่อไม้หมกหม้อกับข้าวตาชัยมีหนวดมือนี้ หน่อไม้หมูสามชั้น ใส่แบงแมงลักใส่หัวละพา ใส่ลูกโดดใส่ใบมะกรูดโอ้โหอร่อยแซ่บเลยพี่น้องเลยขอบอกสมใจอยากตาชัยเลย ตาชัยตำพริกขี้หนูสดนะไม่ได้เอาพริกขี้หนูแห้งนะพี่น้อง ตะไคร้ข่ากระเทียมหอมแดง พริกขี้หนูสดเลยตาชัยจัดไปแซ่บๆพี่น้อง มื้อนี้ตาชัย นำเสนออาหารอีสาน โอ้โหแล้วปลาร้านี่จะใช้ต้มเองนะต้มกับใบยะนาง ใส่ข้าวคั่วไปอีกนัวๆเลยพี่น้อง ขอบอกอร่อยแซ่บกับข้าวตาชัยมีหนวดอร่อยทุกจาน เสร็จเรียบร้อยพี่น้องเป็นไงเต็มจานเลยตาชัยคิดว่าจะน้อยๆแต่ไม่น้อยกันละ ตาชัยทำมาเผื่อเผื่อทุกคนนะเพื่อนๆขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่เป็นกำลังใจตาชัย วันนี้ตาชัยทำอาเสนออาหารอีสานแซ่บๆอีกหนึ่งเมนู หมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นใส่ใบยะนางใส่น้ำใบยะนางใส่ใบแมงลักใส่หัวละพา เนี่ยโอ้โหแซ่บๆไปพี่น้องเอ้ยตาชัยทำมาฝากทุกคนนะเพื่อนๆ กินกันให้อร่อยเลยนะมีข้าวเหนียวมาปั้นจิ้มได้เลยขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนขอบคุณเพื่อนๆทุกคน ที่เป็นกำลังใจให้ตาชัยนะขอบคุณมากครับขอบคุณครับสวัสดีครับ หมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้น